สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้จะมีนักเรียนใหม่เข้ามานะคะ
ขอสวยๆนะ
สวัสดีครับชื่อเบนครับ
โอ้ สวยๆอะไรวะเนี่ยคุย
You look like a monkey, man.
นักเรียนใจเย็นๆก่อนนะ
ทำอย่างลิงดิ เฮ้ยพวกกูว่าเราควรไปทักทายเด็กใหม่วะพวก
เออเอาดิเฮียไป
เอาแม่งดิ
เฮ้ยมึงจะเอาเงินอะไรอ่ะมึงอ่ะ
กูรู้เว้ยมาจากโรงเรียนสวนสัตว์เว้ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เกาหลี
เออไปเลย
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
You okay?
Yeah, I get this a lot. Yeah, we get this a lot too.
Sorry to hear that, man.
It's okay.
เฮ้ยพี่พวกมันมาไล่พวกเราอ่ะ
เอาแม่งแม่งพวกเฮียนั่นไหนสัตว์
เอาดิ
It's crazy.
Yeah, it's really crazy. You know, it's a consoling room, but no one is consoling.
เฮ้ยคุย
Okay.
ต้าเปิดดิเฮียโอ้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 ย
Do you hear that? Yeah, sounds like someone's fighting. Let's go take a look. ครูคะรีบไปดูค่ะเปรมกำลังโดนกระทืบอยู่จริงเหรอคะ
หยุดนะคะ
ไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
หยุดนะคะ นิกต้าออกมาเลย เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนทำไมต้องต่อยกัน
เขามาต่อยผมก่อนครับ
ใช่ครับครูเขามาต่อยพวกผมก่อนครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะลองคิดดูแล้วไปแจ้งห้องธุรการนะคะ
เกือบตายเฮีย
ดีนะ
ครูคะ จริงๆแล้วต้ากับเนสต่อยเปรมก่อนค่ะ
ครูขอดูได้ไหมคะจริงด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกทางธุรการ นี่นะคะใบลาออก โทษคือการลาออกเพราะนักเรียนทำร้ายร่างกายโกหกจนเพื่อนต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เอ้าผมไม่ออกออกเรียนไหนอะทีเนี้ย
ครับ
เออไอ้เฮียออกแล้วเรียนไหนวะทีนี้ไอ้สัตว์แม่งจะไล่พวกกูออกแม่ง
ไม่รู้ครับคุย